สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พี่เกล มาจากกาญจนบุรีเนาะ
ครับ
อำเภออะไรครับพี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง มาติดเทอร์โบน้ำมัน msv ครับ ทำไมถึงอยากติดครับพี่
ก็ ตาม ตามดูมานานแล้วมันประหยัดน้ำมันดี
อ๋อโอเคก็เลยอยากมาทดสอบ
เออ ใช่
ไม่ทดสอบหรอก ใช้จริงเลยเนาะ
ใช้จริงเลย
ใช้จริงเลยเนาะโอเค ก็เป็น ขออนุญาต Mitsubishi Pajero ปีไหนครับพี่
14
2014 โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูติดตั้งกันครับ โอเคเดี๋ยวผมออกไปครับ
จริงเนาะไม่รู้ ถ้ามีความจริงมันจะดันขึ้นมาเลย
อืม
เอามาป่าหน่อย
อันนี้ยังไม่ได้ปรับจูนนะครับ
ครับ
ดูคลิปมาคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับการปรับจูน
ดูบ่อย <laughs> พอรู้เรื่องอยู่
โอเค ครับ ทีนี้ผมกังวลอยู่ ปัญหาทางปลาไหลไอ้ที่สี่หุ่นรถมอเตอร์ไซค์หุ่นไม่ได้
เอา
อ๋อ
ตอนนี้ที่ผมวนหาในตลาดเนี่ย
เออ
ถ้า กังวลกลัวมันซึม
ก็เหมือนว่าผมต้องไปหา
เดี๋ยวผมซื้อแล้วผมส่งไปให้ดีกว่า
ใส่
น่าจะโอเคกว่า
ใส่เปลี่ยนใส่ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ก็ตัวนี้ สองตัว ก็เดี๋ยวผมจะแอมจ่ายน้ำมัน ไอ้สามหุ่นเนี่ย
มันต้องอย่างเงี้ย
ครับเพราะอันนี้มันใหญ่
อ๋อหมายถึงต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหม
เอาไม่ต้องเก็บแค่ อันนี้มันเป็นสามหุ่นครับ
อ่า
แต่ว่าท่อน้ำมันที่มันเข้ามาเป็นสี่หุ่น
อ่าอ๋อมันหมายถึงว่าอันนี้มันหลวม
ใช่ผมกลัวมันหลวมตอนเนี้ย
อืมอืม
แล้วก็เดี๋ยวผม แถมเอาสายน้ำมันสามหุ่นนะแถมไปให้ก่อน สองเส้นแค่ตรงนี้
อืม
แล้วก็
เส้น
จะให้เข็มขัดไปเข็มขัดเพิ่มไป แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยสั่งเท่าไหร่อะ ส่งตามไป
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวสั่งแล้วโทรเดี๋ยวผมว่างผมเข้ามาดีกว่า
อ๋อ
เออ
วิ่งมาที่นี่แล้วก็ให้ผมทำให้
เออ เออเออเออ
ได้ครับโอ้ได้งานสะดวกเลย
เออ
ครับเหยียบแล้ว ทีนี้อันนี้มันไม่สะดุดแล้วก็คือเครื่องเดินปกติยังไม่ได้เปิด แล้วเปิดดูแล้วก็ คือผมลองตั้งที่9 นาฬิกาก่อน นี่นะครับ
เออ
คันนี้ใช้ประจำนี้วิ่งไกลไหมครับ
วันหนึ่งสัก30 โล40 โล
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
อ๋อก็
นอกจากเดินทางไกลเข้ากรุงเทพอะไรเงี้ย
พอควร ครับ
อืมก็ แต่ไม่บ่อยหรอกไปเยี่ยมลูกอ่ะ
อันนี้ผมปรับอยู่ที่9 นาฬิกานะครับ ถ้ายังไม่เห็นผลอะไรเดี๋ยวจะปรับ ลงไปอีก แต่ พี่เกล
อืม
ก็ เรียนรู้การปรับมาเยอะ
เดี๋ยว
โอเค
ได้สัก4 โล5 โลก็ น่าจะโอเคนะ
ครับ
ไม่ต้องถึงกับของอาจารย์ข่าวอะไรนั่นหรอก
<laughs> ถ้าปรับแล้วมันเริ่มเห็นผลนะครับ หมายถึงว่าอัตราการเร่งเอย รอบเกียร์เอย มันก็ทีเนี้ยความประหยัดมันจะเริ่มมาถ้าปรับแล้วยังไม่เห็นเท่าไหร่ ก็ต้องปรับเพิ่มอีกเรื่อยๆ ผมเคยมีพี่คัน ที่ขับมิตซูปาเจโร่เขาเกียร์มันนิ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม
โอเค
อืม
ไม่เหมือนฟอร์ดถ้าฟอร์ดรอยต่อเกียร์มันจะเห็นชัดเจน
นี่มันก็ smooth เอาละ เกินปึ๊บปึ๊บปึ๊บมัน
ครับ
ปกติ นี่ก็ต้องไปเทีย
ครับ
บอัตรากินน้ำมัน
ครับ การเร่งนี่ต่างกันยังครับ
อืม
หรือยังเหมือนเดิมอยู่
เหยียบมันก็ขึ้นนะก็ติดติดตีนเหมือนกัน
ติดตีนขึ้นเนาะ
อืม
การปรับจูนถ้าปรับบ่อยๆ
อืม
โอกาสที่โอลิงเสียเนี่ยมันมีครับ
อ๋อ
แนะนำให้ปรับจูนตอนที่เราสตาร์ทเครื่องไว้สักพักหนึ่งก่อน แล้วเราค่อยบิดปรับจูน เพราะเหมือนให้น้ำมันมันวนเลี้ยงอะครับ
คือห้ามดับเครื่องเวลาปรับ
ใช่ครับ เพราะเดี๋ยวโอลิงมันจะสีกับอลูมิเนียม ครับ ปกติคันนี้ประมาณ9โล4
9 โล 4
ครับ
เทียบตอนขึ้นหลังคา จาก
ความเร็วเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่น่าเกิน120หรอก
อืม
จะมี130ก็เป็นทางตรงอะไรเงี้ยเหยียบมันไหลขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับ แต่ก็เติมน้ำมันเต็มถังใช่ไหมครับ
เต็ม
ที่อ่า
เต็มเต็มจากเมืองไปแล้วก็ไป ทองผาภูมิก็ ปั๊มสุดท้ายไง
อ๋อ
ก็เต็มขึ้น
ครับ
ก็ห่างกันตรงนั้นแหละ
อืม
ตอนลงมามาเติมไม่ได้เติม
ครับ ที่เราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยด้านหน้านะ 9 9.4เฉลี่ย9.4
กว่าๆก็กลมๆก็9.5
ครับ ทีนี้ต้องลองดูทีละรอบทีละรอบก่อนเนาะครับ
อืม กว่าจะลงตัวก็น่าจะหลายเที่ยวอ่ะ
ครับใช่ใช่ครับ ก็ปรับทีละ1 นาฬิกาครับ
อืม
ก็ต้องลองดู ทีนี้ถ้าใช้เป็นนานๆนะครับ
อืม
แล้ว จากเราปรับไปเรื่อยๆแล้วมันประหยัดประหยัดประหยัดแล้วเราปรับไปแล้วมันถึงจุดสูงสุดของรถคันนี้
อืม
ไม่ประหยัดเราก็ปรับกลับมา
ที่ประหยัดอันสุดท้าย
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ไป สมมติ ปี2 ปีแล้ว จาก9เฉลี่ย 9.5 แล้วมันประหยัดไปได้11
อืม
12ทีนี้ ใช้ไปอีกเรื่อยๆแล้วเราเห็นว่าเอ๊ะมันเหลือมันกลับมาอยู่จุดที่เดิม
อืม
สิ่งที่จะต้องแก้ไขก็คือเปลี่ยนโอลิงครับ
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็มันเริ่มปรับใหม่
อืม
แต่ว่าสมมติเราจำตำแหน่งได้แล้วเราก็ปรับมาที่ตำแหน่งนั้นเลยครับ
เออเนี่ยกำลังจะถามถ้า
ครับ
เกิดในกรณีที่ยังในคลิปบอกอะถ้าเปลี่ยนกองก็ต้องมาปรับใหม่ใช่ไหมงั้น
ครับ อ่า
งั้นแสดงว่าถ้าเราเปลี่ยนกอง เราก็ปรับไปที่จุดที่เราปรับไว้เดิมได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่
ไม่ต้องนับหนึ่งใหม่เพราะเรารู้แล้วว่ารถคันนี้มัน อยู่ที่ตำแหน่งไหน
อืม
ครับ เพราะเปลี่ยนกองโซล่าเราจะต้องแยกใหม่ถ้าเกิดเราเปิดไว้ตรงนั้นอะแล้วเราแยกไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่ตึงครับ
อ๋อ
แล้วจะมีอากาศวนอยู่ในนั้น
อืม อืม
วิ่งวิ่งไปเครื่องบอด
อืม
ดับ เราก็ปิดก่อน เราค่อยเปลี่ยนกองอย่างเงี้ยครับ
อืม หมายถึงปรับจุด mark มา12 นาฬิกา
ใช่ครับ
ในกรณีเปลี่ยนกองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วค่อยมา นั่นใหม่
ครับ อันนี้เร่งพุ่งกว่าเดิมไหม
อืม
พุ่งกว่าเดิมอ๋อโอเค
ที่เสียงเครื่องก็เบา
เบาอ๋อเสียงเครื่องเบาโอเคเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงโค้งเนี่ยครับ
อืม
ก็เดี๋ยวผมสั่ง หางปลาไหลไว้ วิ่งดูในร้านไม่มี แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสะดวกมาเที่ยวเลยตรงๆเลยครับ
นี่ตรงซ้ายขวา ไม่ก็ถือว่ามาลองรถนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเกิดผมไปให้ข้างนอกเขาทำเดี๋ยวปัญหามาผมก็ต้องวิ่งมาอีกอะ
ครับ ครับ
เหมือนในคันที่ว่าน่ะ ที่ว่าซื้อไปแล้ว ให้ข้างนอกติดแล้วก็ต้องวิ่งมาถูกไหมให้ผมมาทีเดียวจบดีกว่า
ครับ ครับ ถ้ามาผมก็จะยินดีมากกว่าเพราะเดี๋ยวจะโทรแล้วแก้ไขปัญหาหลายๆจุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้
อันนี้โดยรวมแล้วความต่างนี้ชัดเจนไหมครับ
ก็มีเครื่องเบาลง
ที่ เครื่องเบาลง
อ่าแล้วก็
ครับ
พุ่งมันก็ ก็พุ่งอ่ะ
แต่เดี๋ยวก็ต้องลองปรับเพิ่ม
ต้องลองเออใช่
พุ่งจากรถเดิมๆเนาะ
อืม
โอเค ขอบคุณพี่เกลมากครับที่ ให้สัมภาษณ์ลอง
มาลอง <laughs> มาลองมาลอง
และขออนุญาตลง YouTube นะครับ
ได้ได้
ครับ